การลงพื้นที่ของท่านนายกรัฐมนตรีครับลงพื้นที่ EEC ตรวจเข้มความพร้อมดึงลงทุนต่างชาติเร่งรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินนะครับให้ทันปี 71 ครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดชลบุรีและระยองติดตามความคืบหน้าการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC โครงการสำคัญอื่นๆนายกรัฐมนตรีได้หารือกับผู้แทนการท่าอากาศยานอู่ตะเภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำหรับการก่อสร้างโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาเป็นเมกะโปรเจกต์ต่อเนื่องมาหลายรัฐบาลแล้วพื้นที่เชื่อมต่อกับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินเป็นโครงข่ายหลักของการขนส่งจากพื้นที่ฝั่งตะวันออกของกรุงเทพมหานครเข้าสู่ใจกลางเมืองการกระจายความเจริญทางเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวสู่จังหวัด EEC รวมถึงจังหวัดที่น่าท่องเที่ยวด้วยครับ
แต่การก่อสร้างล่าช้ากว่ากำหนดเดิมค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 สงครามยูเครนรัสเซีย และขั้นตอนของ BOI ที่ยังไม่แล้วเสร็จ จึงกำชับให้เร่งรัดโครงการให้แล้วเสร็จภายในปี 2571 เนื่องจากโครงการนี้มีความสำคัญต่อการขนส่ง การลงทุนและการท่องเที่ยวของประเทศ นอกจากนี้นะคะ นายกรัฐมนตรียังตรวจเยี่ยมการพัฒนาสนามบินอุตภเปา ซึ่งรวมถึงการสร้างรันเวย์เพิ่ม การก่อสร้างอาคารผู้โดยสารหลังใหม่ พื้นที่คาร์โก้ ศูนย์ซ่อมอากาศยานและโรงเรียนการบินค่ะ การลงพื้นที่ครั้งนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของรัฐบาล ในการขับเคลื่อน EEC ให้เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจใหม่ของภูมิภาค โดยนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำว่า ความสำคัญของการพัฒนาระบบสาธารณูปโภค โลจิสติกส์และเมือง เพื่อดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ ในด้านอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีค่ะ นอกจากนี้รัฐบาลยังมีแผนศึกษาเส้นทางการแข่งขันรถสูตร 1 หรือ F1 ค่ะ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ